เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ People's Playground นะผมและตอนนี้ก็จะเป็นตอนภาคต่อของ mod Airstrike นะครับผมอ่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูภาคแรกเนี่ยก็สามารถกดทางด้านขวาบนของคลิปนี้ได้เลยนะครับผมมันจะมีขึ้นมาผมกดยังกดยังถ้าเกิดยังไม่ได้ดูภาคหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดดูภาคหนึ่งแล้วเราก็ไปมันส์กันก่อนดีกว่าครับผมสำหรับ mod Airstrike หรือว่า กองกำลังสนับสนุนจากภาคอากาศนะครับผมเอ้ยโอ้โห มอเตอร์ไซค์มาจากไหนผมไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แต่นี่คือจักรยานผมกำจัดคนต่อด้วย airstrike กันดีกว่าครับผม airstrike อันสุดท้ายเนี่ยก็คือ Junkers เจ ยู แปดสิบเจ็ด Stuka ครับผม หรือที่เราชอบเรียกกันว่าเครื่องบินรบ drop ระเบิดในสงครามโลกครั้งที่สองของเยอรมนีนะผมแล้วมันจะมีเสียงไซเรนแบบ ตอนเวลาเขา dive bomb ลงมานะผม เฮ้ยนี่ไงครับ เสียงมาแล้วผม เนี่ยครับมาแล้วผม เสียงน่ากลัวมากครับผม มาแล้ว กำจัดคนซะ โอ้โห โอ้โหผมว่าอันนี้น่าจะมันสุดแล้วนะผมมาไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมอ่ะเอาเอาเสียงปกติดีกว่าเนาะอ่าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาลองกับ Realistic Destructible Skyscraper นะผมอ่า ผมกะว่าจะไปโหลดตึกอื่นมาเพิ่มนะแต่ผมดูแล้วว่าไอ้ตึกนี้เนี่ย performance ของคลิปเนี่ยมันดีสุดนะผมคือว่าแบบเวลาระเบิดลงหรืออะไรระเบิดอ่าหรือพวกแบบมันเกิดฟิสิกส์อะไรแบบนี้เนี่ย frame rate จะไม่ค่อยตกมากเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ ผมพูดเยอรมันไม่เป็นนะผมอ่ะพูดเป็นแต่ English กับนิฮงโกะนะผมอ่ะ มาลองกันเลยดีกว่านะผม เฮ้ยชู มาแล้วผมสตูก้าผม อิตาเดกิมาส มาแล้วผมเฮ้ยชุบ มาแล้วผมสามลูก โอ้โห เครื่องบินรบจากสงครามโลกครั้งที่สองผมมาสุโกยเดสเนะนะผมมาโอ้ย ก็ยังไม่ค่อยเจ๋งอะไรมากเท่าไหร่ครับผมโอเคเรามาลองหลายๆลูกกันเลยดีกว่าครับผมเพราะว่าโอ้โหเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะพังไหมเนี่ย โอ้โหน้ำหนักมันคงจะเยอะมากเลยเนี่ย เฮ้ย activate ผมรีบๆหน่อยครับผมรีบๆหน่อยครับผมโอ้ไม่นะใครมันเรียก airstrike ลงที่อพาร์ตเมนต์ของข้าเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะไอ้ flare นี้มันทำให้คนไฟไหม้ได้ด้วยเหรอเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ผมโอเคผม ดูซิว่าไอ้ตึกอันนี้เนี่ยมันเนี่ยจะสามารถรอดได้เปล่านะผม มาแล้วผมสตูก้าแล้วผม มาแล้วผมจบระเบิดหรือยัง ผมอยากรู้ตอนระเบิดมันเสกมันเสกมาเลยโอเคเสกมาเลยผมโอเคระเบิดมาแล้วผมหล่นมาด้วยความรวดเร็วผมดูกันสิ โอ้โห แทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับผมอือหือ แสงไฟสปอตไลท์ผมหล่นมาทับคนโอ้โหโชคดีไปเขาไม่ได้เปิดแบบ collide นะผม อืมคือสปอตไลท์เมื่อกี้นี้แบบถ้าเมื่อกี้แบบหล่นมาแบบนี้คนแบบกลายเป็นแบบแหลกเป็นชิ้นเลยครับผมแต่นี่เขาไม่ได้เปิดแบบไอ้โอ้โห ไม่ทันขาดคำผมลืมไปผมว่ามันมีอิฐนะผมอิฐก็สามารถทำลายคนได้นะอือหือก็ครับเมื่อกี้นี้เป็นเครื่องบินในยุคสงครามโลกครั้งที่สองของฝ่ายเยอรมนีครับผมชื่อว่า เจ ยู แปดสิบเจ็ด นะครับผมและนี่ก็คือรูปภาพของเครื่องบิน เจ ยู แปดสิบเจ็ด นะผมเขามีหลายโมเดลมากเลยนะผมแต่โมเดลเมื่อกี้นี้เป็นโมเดลที่ใช้บ่อยมากที่สุดในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผม อ่ะถ้าเกิดว่าเอาเอ่อรถถังจาก ปัจจุบันเนี่ยจากศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างเช่น เอ็ม วัน Abrams อันนี้นะครับผมที่ผมเพิ่งรีวิวไปโดยที่ไม่มีเสียงนะครับผมโอ้น่าเสียดายมากเลยนะครับผมอ่าเรามาลองกันเลยดีกว่าผม เจ ยู แปดสิบเจ็ด นะผมหลายๆลูกเลยอ่ะหลายๆลูกอ่า activate นะผมโอเค ดูสิ ไอ้เจ้า เอ็ม วัน Abrams จะรอดได้เปล่าผม เจ ยู แปดสิบเจ็ด มาแล้วผม firing commencing attack นะผม เฮ้ย airstrike หล่นมาแล้วผม อุ้ย อืมโอเคเรามาดูสภาพของ เอ็ม วัน เอ หนึ่ง Abrams นะผมโอ้โห ดูจากสภาพแล้วควันขึ้นแบบนี้ไม่น่าจะรอดแล้วผม โอ้โหเห็นไหมเนี่ยผมกด F แล้วนะครับผม ขยับไม่ได้แล้วแปลว่าโอ้โหอาวุธจากศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ไม่สามารถโอ้โหโอเคมันพังจริงๆแล้วครับท่านผู้ชมเครื่องบินเอ่อ ไอเครื่องยนต์เนี่ยมันหลุดออกมาขนาดนี้ก็แปลว่าน่าจะพังจริงๆแล้วนะครับผมดูสภาพข้างในซิโอ้โหในสภาพข้างในแบบดำดำเกรียมเลยนะผมไม่น่าจะรอดนะผมสำหรับ เอ็ม วัน Abrams นี้ผมแต่มันก็ยังสามารถยิงปืนได้อยู่เนี่ยอยากยิงใส่คนอีกรอบผมไม่รู้เพราะอะไรนะผมเฮ้ย โอ้โหโอ้โหมันเป็นอะไรที่มันมากครับผม <laughs> อ่ะต่อไปนี้ผมลองจำลองไอ้ เจ ยู แปดสิบเจ็ด กับไอ้ Tower อันนี้กันดีกว่านะครับผมอ่า สมมุติว่าแบบอันนี้เป็นแบบเอ่อป้อมปราการนะผมแบบเวลา watch เวลาแบบดูศัตรูว่าแบบ สมมุตินี่เป็นฝรั่งเศสนะผมเฮ้ย ไอ้ฝ่ายข้างๆเนี่ยไอ้เยอรมันนี่มันจะบุกประเทศเราหรือยังนะเหมือนอันนี้เป็นแบบหอคอยแบบ ดูเฝ้ายามอะไรแบบนี้ผมเป็นหอคอยเฝ้ายามนะผมอ่าแต่เยอรมนีเขาฉลาดนะผมแทนที่จะส่งคนหรือรถถังมา Blitzkrieg หรือว่ามาฆ่าคนเนี่ยฆ่าไอ้เจ้าหอคอยนี้เนี่ยเขาก็ใช้เป็น airstrike แทนนะครับผมอ่ามาลองกันเลยดีกว่านะผมอ่า ลองสักลูกเดียวก่อนดีกว่านะครับผมดูซิว่าไอ้ระเบิดลูกเดียวจาก เจ ยู แปดสิบเจ็ด นี้เนี่ยมันจะสามารถทำลายไอ้เจ้าหอคอยนี้ได้หรือเปล่านะครับผมอ่า มาลองกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าเสียงมาแล้วนะครับผม โอ้โห ไปแล้วครับผมคนปืนหนึ่งคนบน tower นี้นะผมเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่ <laughs> เฮ้ย คนนี้ท่านั่งเขาท่าอะไรเนี่ยโดนยิงขนาดนี้ยังไม่ตกลงไปอีกสงสัยก็จะนั่งหลังตรงจนแบบตรงนี้มันล็อกเลยครับผมรอเล่นนะผมตรงนี้เขาเอ่อติดเชือกเอาไว้นี้ถ้าเรา delete เขาก็สามารถเอ่อหล่นไปได้นะผมแหวบอุ้ย สงสัยคนนี้ปืนเขาจะลั่นนะผมโอ้โหอะไรเนี่ยฆ่าเพื่อนเพื่อนเขาตายแล้วยังมีการจะยิงซ้ำอีกอืม ลองหลายลูกกันเลยดีกว่านะผมเราต้องทำลายมันให้ได้ครับผม เพราะตอนเวลาเครื่องบินหล่นเนี่ยมันไม่ได้มาแค่ลำเดียวนะผมตอนเวลาเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยมันต้องมาหลายๆลำนะผมอ่า เขาเลยเรียกกันว่า air superiority นะครับผมอ่า คือการมี advantage บนท้องฟ้าผม จำนวนเยอะนะผม เฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้เสียง เสียงไซเรนที่ก็แบบอื้อหือน่ารังเกียจมากเลยนะผมอือหือ โอเคนะผมผมผมว่าเราต้องทำแบบนี้โอเคผมจะเสกเยอะๆเลยแวบอ้าวเฮ้ยโอ้โหเสกจนมันไอ้นี่เลยอะเอ้ยกดผิดกดผิดโอ้โห ขอโทษด้วยครับผมเผลอกดผิดนะผมหวังว่าไอ้ tower นี้เนี่ยมันจะยังคงสภาพอยู่นะผมก็ยังคงสภาพอยู่นะผม activate ให้หมดเลยดีกว่าครับผมเอ้ยโอ้โหเอ้าทำไมมันระเบิดแล้วล่ะ อ่ะไม่เป็นไรผมดูซิว่าสภาพต่อไปมันจะเป็นยังไงนะผมอ่า โอ้ยโอเคไม่ต้องแล้วดีกว่านะผม <laughs> tower แบบถล่มเลยนะผม เฮ้ยแต่ผมมีความรู้สึกว่า tower มันยังแบบยืนได้อยู่ผมถ้า tower ยังยืนได้อยู่แปลว่าต้องเป็นหน้าที่ของ bomber ต่อไปผม โอ้โหคงจะไม่ใช่แล้วผมมันยืนต่อไปไม่ได้แล้วนะผมโอ้โหอะไรกันเนี่ย โอเคผมเมื่อกี้นี้ผมเสกระเบิดไปเยอะเลยนะผมเรารอระเบิดหล่นลงมานะผมโอ้โหตอนนี้คลิปผมไม่รู้ว่าเป็นคลิปหรือ PowerPoint Presentation นะผมโอ้โห โอ้โหระเบิดจะหล่นลงมาตอนไหนเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผม เหมือนกับว่าเมื่อกี้นี้ผมเสกระเบิดเยอะเกินไปนะผมแล้วผมรอนานมากเลยนะผมแล้ว ระเบิดก็ไม่ยอมตกมาสักทีนะผมเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยนะครับผมและนั่นก็คือทั้งหมดของ mod airstrike นะครับผมอ่า mod เจ ยู แปดสิบเจ็ด นะผมแล้วใครที่ดูไปถึงจุดนี้เนี่ยแล้วถ้ายังสงสัยอยู่นะครับผมว่า airstrike อื่นทำไมผมยังไม่ได้ลองครับผมผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมไปกลับไปดูคลิป airstrike episode ที่หนึ่งนะครับผมอ่าเพราะว่าในคลิปแรกเนี่ยผมได้ทำการลอง airstrike ทุกประเภทแล้วนะผมอ่าแล้วก็ จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิป People's Playground ในวันนี้ผมแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมลอง mod หรืออยากให้ผมทำอะไรอีกใน People Playground เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เราเนี่ยจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจ ยู แปดสิบเจ็ด ปะทะมนุษย์ เฮ้ย หล่นมาแล้วผม โอ้โห เอาลองกับหุ่นยนต์ดีกว่าผมเราไม่เคยลอง airstrike พวกนี้กับหุ่นยนต์เลยอะ ลองกับหุ่นยนต์ดีกว่าผมผมว่าเขาน่าจะตายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ activate นะผมอ่ะก็ขอบคุณที่ดูไปถึงจุดนี้นะครับผม โอ้ยผมว่าพังแล้วล่ะผมว่าพังแล้วจริงๆ <laughs> โอ้โหพังพังจริงๆแหละเข้าไปซ้ำต่อในน้ำอีกหุ่นยนต์พวกนี้ก็ทำท่าแปลกๆเยอะเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณที่ดูถึงจุดนี้นะครับผม